เปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะสว่าง หลอดไฟแสดงสถานะการทำงาน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียว แบบเปิดแล้วมีไฟแสดงสถานะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์หิ่งห้อยทางเดียว และหลอดไฟ ตัวนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียว จะมีรูการต่อใช้งานอยู่สี่รูนะครับ สองรูด้านบนนะครับก็จะเป็นสายลาย จ่ายไฟให้สวิตช์ทางเดียวนะครับ สองรูด้านบนนะครับจะต่อรูไหนก็ได้ ออกจากสวิตช์ทางเดียว หมายเลขหนึ่ง สายลาย ก็จะไปเข้าตัวหลอดไฟนะครับ ส่วนรูนี้นะครับจะเป็นสายนิวตัน เราจะเอาสายนิวตันนะครับมาจ่ายให้สวิตช์หิ่งห้อยทางเดียว เพื่อจะให้หลอดไฟแสดงสถานะการทำงานสว่างนะครับ สายนิวตัน สายลายเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว ออกหมายเลขหนึ่งของสวิตช์ทางเดียว ก็จะไปเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล ออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านบนของสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียวนะครับ จะเข้ารูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน สายลายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อย ก็จะมาเข้าด้านบนของสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียวนะครับ ออกจากสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียว หมายเลขหนึ่ง สายลายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อย ก็จะมาเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว หมายเลขหนึ่ง ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาต่อสายนิวตัน สายนิวตัน สายสีฟ้า ออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สายนิวตันนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ เราจะจ้ำสายนิวตันจากหลอดไฟนะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียว ตัวสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียวตัวนี้นะครับ จะต่อสายนิวตันด้วยนะครับ เพื่อจะให้หลอดไฟแสดงสถานะการทำงาน สายนิวตันนะครับ จะต่อเข้าสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียว เพื่อให้หลอดไฟแสดงสถานะการทำงานของสวิตช์นะครับ สายนิวตันก็จะเข้าด้านซ้ายของสวิตช์ทางเดียว สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว หมายเลขหนึ่ง ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ส่วนสายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าหลอดไฟ และสวิตช์ทางเดียวนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on เบรกเกอร์ย่อย เปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะสว่าง หลอดไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ ปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์